เดี๋ยวนะฟัง ดีครับวันนี้ครับ พามาเดินครับตลาด ตลาดยิวครับคนหนึ่งครับ เรามาย่างตลาดยิวครับนี่ ตลาดคลองถมประเทศอิสราเอลนะครับนี่ ครับมีแตง ขนมครับนี่ นี่ครับตลาดยิว เดี๋ยวได้บาททางเก้าบาท
ยี่สิบบาท
นี่ครับมีเสื้อผ้าครับนี่ ยี่สิบบาท แต่ไนกี้ครับนี่ครับ สิบบาทยี่สิบ เดี๋ยวตลาด
เอาได้นี่
โอ้เก่งเก่งไนกี้ทาง เก่งก็มีครับนี่ นี่ครับตลาดของเจ็ดยูโร
ตลาดนะ
หึ
มาคุยกับโทรศัพท์
ผู้ใด เมีย มือเมียครับ นะครับตลาดอิสราเอลครับมีของขายทุกอย่างครับเนี่ยครับมีขนมมี ทุกอย่างครับเสื้อผ้าครับ โอ้คนหลายครับ ทางนี้ นี่ครับของขายครับอิสราเอล เข็มขัดจะบาทละทาง เข็มขัด
นั่นไงครับ
ไปดูร้านไหนก่อนนะ
นี่ร้านหมวกเนาะ
บรรยากาศครับนี่
ซื้อบ็อกเซอร์ร้านนี้แหละ
ร้านนี้วะ ร้านดูหมวกกันมันดิดูหมวกกัน ถอยไปไปถามหมวกไป จับไทยเขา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 จะถามเอง จับไทยเลยเนี่ย ครับเราจะมาเบิ้งหมวกครับพี่น้อง ครับไทย
นี่หนาเขาอยู่บ่
เห็นห้องเห็นห้อง ไอ้เขา
ฮะ
ไอ้เจ้าของเจ้าของเขา
นู่นอยู่หุ่น อยู่หุ่น
บรรยากาศครับพี่น้อง นี่ครับร้าน นี่ว่าไม่เขียวเดี๋ยว รับงามเลยวะตลาดวะ เดี๋ยวพี่น้องหมวกไหนงามครับเนี่ยบอลลูราคาครับรอรอครับ
สวัสดีครับ
รถไป ตาโห นี่ก็มากี่เพชรเนี่ย ยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบ นี่นี่นี่ ยี่สิบ ยี่สิบ ให้ไปจ่ายไหนวะฟัง
ฮะ
พี่น้องครับ ให้ไปจ่ายไหนวะ ฮะ
ฮะ
ให้ไปจ่ายไหนบอกมันให้มองดูไหน
มันให้เบิ่งอันนี้นำ
อ๋อ ว่าให้ดูให้ดูจะมาดูยังเว้ย
สแกนสแกนว่ะ
เออก็เข้าใจอยู่ว่าดูน่ะดูว่าจะให้มาจ่ายเงินอยู่ไหนวะ นี่ครับพี่น้องกันครับพี่น้องนะ หมวกครับเนี่ยงามไหมครับเนี่ย สุดยอดครับเนี่ย ย้อนมาเอาสีนี่วะเนาะ
เอาจักอัน
สองอันสองใบ
เนสีสีกลมแมวนำเนี่ย
นี่บ่ นี่บ่
ที่นี่
นี่วะ บ่ เรื่องนี้ เดี๋ยวได้ได้ได้หมวกนะครับพี่น้องสองใบครับหมวกสองใบ
หมวกใส่เฮ็ดงาน
ถ่ายเบิ่งบรรยากาศเนี่ยข้างๆ ข้างๆ ปิดปิดปิดตัวนี้หน่อยครับ บรรยากาศครับรองเท้ารองเท้าสวยๆครับ รองเท้า ตลาดยิวครับนี่ครับรองเท้าไนกี้ครับเนี่ยโอ้สวยๆงามๆพี่น้องครับ มีเสื้อผ้าครับของก็หลายอย่างครับมื้อนี้ครับ พาเบิ่งครับตลาดยิวครับพี่น้องโอ้ คนก็หลายครับ นี่ครับเนี่ย ของใส่ครับเนี่ย มีเบิดนะครับเนี่ย ของผมของผมครับเนี่ย ไกลพัง
โอ้ผมว่าฝากซื้อกันไก่ว่าซั่น
โอ้มันเขียงครับราคาสิบห้าบาทก็มีครับผม
อันนี้เลยว่า
นี่ยัง
ฝากซื้อกันไก่ไก่ไก่ตัดดอกไม้ไหม
ไปฝาก
หมู่ผมไว้
อ๋อได้อยู่หรอมั้ง อืม นี่ครับรองเท้าไนกี้ร้านรองเท้าครับ โอ้บรรยากาศ
เดี๋ยวกลับมาเบิ่ง
หืม
ไปเบิ่งฟังพุ่นก่อน
อืมอืมยังไปก่อน ยังก่อนยังก่อนโอ้คนหลายครับพี่น้องมื้อนี้วันเสาร์เนาะวันหยุด บรรยากาศครับ
El corta uñas del maletín.
พังหรือว่าปอกคอพัง อ่ะเนี่ยเห็นเนาะ
บางเอารุ่นบางว่าซั่นแล้ววะ
อืม ไปร้านถุงมือผม
อย่างมีดมีดอิหยังวะ
ร้านถุงมือ นี่ครับ บรรยากาศโอ้คนหลายครับพี่น้อง ยางแอดครับ โควิดกะหลายๆครับโอ้ ต้องระวังครับใส่ผ้าปิดปากกันจังหน่อยครับพี่น้อง พังไงเดี๋ยวพัง พังขากล่องขากล่องมีอยู่นะ นี่ก็ร้านโทรศัพท์ครับนี่ บรรยากาศครับโอ้ หื หูฟังมันบ่
มีจักบาทวะ
ร้านโทรศัพท์ จักถามด้วย นี่ครับนี่ โทรศัพท์